นะคะ เมื่อเช้าพี่ก้อยก็มาทำกับข้าวแต่ตี 4แต่ว่าพี่ก้อยวันนี้พี่ก้อยทำอยู่คนเดียวนะคะ พี่ก้อยก็เลย <laughs> เป็นอย่างนี้ค่ะภาคเลยนะคะ ก็ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle by channal นะคะ อันนี้คือกับข้าวห่อสำหรับญาติธรรมนะคะ ทำเป็น กะเพราหมูชิ้นเจค่ะ น่าทานไหมคะ ดูสิคะ น่าทานไหมเนี่ย กะเพราหมูชิ้นเจใส่ลูกชิ้นด้วยนะคะ กะเพราหมูชิ้นเจใส่บุกนะคะ ดูก่อน น่าอร่อยไหมเอ่ย พี่ก้อยใส่พริกสดแล้วก็ พริกแกงใต้เจด้วยนะ แกงเผ็ดใต้เจนะคะ เขาจะผัดให้มันแห้งๆแต่ไม่รู้จะแห้งหรือเปล่า วันนี้พี่ก้อยทำครัวคนเดียวนะคะนี่คุณแม่หลามาช่วยล้างจานเมื่อกี้ บอกขอไม่ไหวแม่หลามาช่วยลูกหน่อย แม่หลาคะ
ป้าดีนะ ป้าดี27นะ
แม่หลาแม่หลาผ่านหน้ามาหน่อย
ถ้ามาใหญ่ก็ไปมาใส่ก็ได้ค่ะ ป้าดีวันเสาร์หน้านี่นะ โอ้ยอันวันที่28ไม่ต้องเรียกกันนั่นอยู่บ่ได้เรียกอันนายกอบตอยู่
ตาเอหน่อยตาเอหน่อยลูกถ่ายคลิป
อะไรของแม่ อันนี้ของแม่
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวบ้านแม่หลาบนะคะ นี่หุงข้าวจะทำข้าวห่อพี่ก้อยทำบุญทุกวัน
อีกอะเพราะว่า27ที่ป้าดีได้เราก็ประชุมเขตนะ
นะคะดูไฟ ดูเดือดเลือดพล่าน อันนี้เป็นกะเพราหมูชิ้นเจนะครับมีพริกสดแล้วก็พี่ก้อยก็ใส่ ผัดแห้งๆเนาะ ดู หน้าตาสีสัน น่ากลัวไหม จะทำข้าวห่อนะคะเมื่อเช้าก็พี่ก้อยก็มี ผัด เอาเต้าหู้มาทอดนะคะแล้วก็ทำเหมือนผัด กับ ผงกะหรี่ สวยอยู่เมื่อเช้าแต่ว่ามันวุ่นวายก็เลยไม่ได้ถ่ายเหมือนกัน อันนี้ก็วุ่นวาย <laughs> แต่แม่โอ้โหร้อนมาก
ตอนเย็นประชุมเขตต่อนะ ป้าดี
ดูไฟ โอ้โหดูเถอะ ผัดแห้งๆนะคะ จะได้อร่อยอร่อยแห้งๆเผ็ดๆนะคะ
เอาไป
กะเพราเยอะๆ กะเพราเยอะๆ กะเพราเยอะๆกะเพราเยอะๆจะได้อร่อยอร่อยเนาะ ไม่มีใครถือกล้องให้พี่ก็ได้ถือเองทำถ่ายทำเอง
แล้วแล้ว อันนี้เสร็จแล้วก็แล้วเนาะค่ะ
เจ้าค่ะ
จ้า
สวัสดีไหม สวัสดี อันนี้พี่ถ่ายคลิปลง YouTube <laughs> คุณครูสวยไหมนี่คุณครูโรงเรียนกัลยาณีคุณครูโรงเรียนคุณ คุณแม่หลาบคะ จะไปแล้วเหรอคะ โอ้ลูก ไม่ลูกว่าจะให้คุณแม่มาจับหูกระทะให้ลูกหน่อยลูก
จะไปแล้วอาจารย์จะไปแล้ว
โอเคโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณแม่หลาบค่ะเจ้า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  ค่ะแม่หลาบ bye bye FC หน่อยเดี๋ยวพาไปเยี่ยมบ้าน bye bye หันหน้ามา bye bye หน่อย <laughs> คุณแม่หลับน่ารักนะคะเป็นคุณแม่ที่เรียบร้อยหนี หนีพี่ก้อยไปหมดละ <laughs> อยู่คนเดียวไปสิคะ กะเพราหมูชิ้นพี่ก้อยนะใส่ลูก กะเพราหมูชิ้น <laughs> กะเพราหมูชิ้นใส่ลูกชิ้นบุกนะคะ น่าทานไหมเอ่ย ดูเดือดเลือดพล่าน เนี่ย ของวันนี้นะเนี่ย ยังไม่ได้ชิมเลยพี่ก้อยไม่ชิมเลย ไม่รู้ว่าเป็นยังไง ค่ะ แห้งๆนิดนึง เหมือนอะไรคะ เป็นตาหน้าตานะพอผ่านไหมเนี่ยมาหน้าตาใช้ได้หรือเปล่า ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาชมเพราะว่าพี่ก้อยก็ไม่มีอะไรนะคะพี่ก้อยก็มาแต่ถ้าไม่ไปวัดพี่ก้อยก็ไปสถานธรรม ไม่งั้นก็พี่ก้อยก็ทำกับข้าวไปส่งเสริมทำอาหารเจไปแจกนะคะคือนี่คือวิถีชีวิตพี่ก้อยเนาะ <laughs> ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ เนี่ย แห้งๆข้าวร้อนๆนะคะข้าวก็กำลังหุงอยู่ เขาหนีกันหมดแล้วเขาจามพัดเฉยพัดเฉย ทำข้าวห่อ30ห่อนะจ๊ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะหน้าตาพอใช้ได้ไหมเอ่ย ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมขอบคุณเพื่อนๆที่มาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะ วิถีชีวิตพี่ก้อยช่วงนี้ก็จะมีอยู่สถานธรรมกับวัด กับหน้าเตาทำกับข้าว <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามากดติดตามนะคะ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
พอดีวันเสาร์หน้านี่นะ โอ้ย อันวันที่ 28 ไม่ต้องเรียกกันนั่นอยู่บ่ได้ เรียกอันนายกอบตอยู่
ตาเอน้อย ตาเอน้อย ลูกถ่ายคลิป
อะไรของแม่ อันนี้ของแม่
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวบ้านแม่หลาบนะคะ นี่หุงข้าว จะทำข้าวห่อ พี่ก้อยทำบุญทุกวัน <laughs> ยังไม่ได้ชิมเลย พี่ก้อยไม่ชิมเลย ไม่รู้ว่าเป็นยังไง ค่ะ แห้งๆนิดนึง เหมือนอะไรคะ เป็นตาหน้าตานะ พอผ่านไหมเนี่ย มาหน้าตาใช้ได้หรือเปล่า ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาชม เพราะว่าพี่ก้อยก็ไม่มีอะไรนะคะ พี่ก้อยก็มาแต่ถ้าไม่ไปวัดพี่ก้อยก็ไปสถานธรรม ไม่งั้นก็พี่ก้อยก็ทำกับข้าวไปส่งเสริม ทำอาหารเจไปแจกนะคะ คือนี่คือวิถีชีวิตพี่ก้อยเนาะ <laughs> ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ เนี่ย แห้งๆ ข้าวร้อนๆนะคะ ข้าวก็กำลังหุงอยู่ เขาหนีกันหมดแล้ว เขาจามพัดเฉยพัดเฉย ทำข้าวห่อ 30 ห่อนะจ๊ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาพอใช้ได้ไหมเอ่ย ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชม ขอบคุณเพื่อนๆที่มาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะ วิถีชีวิตพี่ก้อยช่วงนี้ก็จะมีอยู่สถานธรรมกับวัด กับหน้าเตาทำกับข้าว <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามากดติดตามนะคะ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ